คุณผู้ชมครับที่มุกดาหารเมื่อคืนนี้นะครับช่วงเวลาประมาณสักสี่ห้าทุ่ม
ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขาบอกว่าเขามองข้ามไปทางฝั่งเพื่อนบ้านคือฝั่งสปป.ลาวเนี่ยแล้วปรากฏว่า
โอ้
ไปเห็นแสงวูบวาบขนาดใหญ่เลยนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพเต็มๆเขาบอกเขาก็ตกใจกันว่าเฮ้ยฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเนี่ยดูนะฮะ
โอ้เห็นเป็นควันขึ้นมาเป็นลูกเลยอะ
แล้วดูแสงคุณตาลเห็นไหมอันนี้คือภาพจากมือถือเลยนะที่เขาถ่ายไว้ได้เห็นไหมฮะเนี่ยข้ามฝั่งไปนี่คือฝั่งโขงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันวูบวาบแล้วมันมีมีแบบเหมือนควันเนี่ยพวยพุ่งขึ้นมาคุณผู้ชมครับเขาตกใจเลยฮะภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ่ายที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะฮะแล้วคนตกใจกันมันอ่านี่ดูอีกคลิปหนึ่งนี่ดูนะฮะชาวบ้านในพื้นที่ถ่ายกันเอาไว้ได้เยอะมากคุณตาล
อืม ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อะไรล่ะ ฝั่งนั้นเขามีอะไรไหม้หรือเปล่า?
อ่าจะบอกว่าจุดเพลิงจุดพลุไม่ใช่แล้วแบบนี้คุณผู้ชมครับหลังจากมีการตรวจสอบเนี่ยเห็นบอกว่าแสงคล้ายระเบิดนี้นะครับมันคือการระเบิดจริงๆแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ว่าใหญ่มากเป็นแสงจากโรงไฟฟ้าแรงสูงนะครับที่ตั้งอยู่บริเวณบ้านปากบ่อเมืองไกสอนพมวิหารนะฮะถ้าออกเสียงผิดนี่ขออภัยนะฮะแขวงสวรรณเขตที่สปป.ลาวคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ามันมีหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ยช็อตช็อตปุ๊บก็เลยเกิดแสงแบบนี้นี่ดูนะครับโอ้แต่มันใหญ่มากนะคุณตาล
อืม ค่ะ
ใหญ่มากใหญ่มากล่าสุดวันนี้เนี่ยทางฝั่งหัวหน้าสถานีไฟฟ้าแรงสูงมุกดาหารนะครับคุณบุญเพ็งเลยออกมาให้ข้อมูลนะครับบอกว่าเหตุการณ์ทางฝั่งสปป.ลาวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบกับทางฝั่งบ้านเรานี่นะฮะแต่ยังไม่มีการรายงานเรื่องความเสียหายจากทางฝั่งสปป.ลาวเนี่ยกลับมา
ค่ะ อ๋อ
ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่มีการรายงานเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขของคนบาดเจ็บหรือว่าคนเสียชีวิตก็คือพวกพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงไฟฟ้านั่นเองนะครับ
อือฮึ ค่ะ
โอ้โหไม่แน่ใจว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะฮะแต่ว่าภาพมันน่ากลัวนะ
ความที่เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางคืนเลยเห็นไฟข้ามโขงมา
อืม
อ้อ